ใครอยากออกจากงาน หรืออยากจะตัดสินใจอะไรบางอย่างที่สำคัญกับชีวิต แต่คุณยังตัดสินใจไม่ได้ วันนี้เนยเอาเทคนิคการตัดสินใจมาฝากกันค่ะ อันนี้คือตารางที่เนยใช้ตอนที่ตัดสินใจในการลาออกจากงาน เพื่อไปทำอาชีพตามความฝันของเนยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเนยจะเขียนสิ่งนี้ค่ะ อะไรคือปัจจัยที่มีผลในการทำงาน เงินเดือนสถานที่เพื่อนสังคม สิ่งที่เราชอบ สวัสดิการต่างๆ ความก้าวหน้าค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เนยจะให้น้ำหนักว่าเงินเดือนได้กี่คะแนน สถานที่น้ำหนักความสำคัญในชีวิตของเรา แบบนี้นะคะ แล้วก็ทางเลือกสมมุติว่าเนยทำงานที่เก่า เนยประเมินว่าเนยได้กี่คะแนนค่ะ ทางเลือก B คือสมมติเนยทำงานที่อีกที่หนึ่งเนยจะให้คะแนนเขากี่คะแนน หลังจากนั้นเราเอาตัวเลขคะแนนเนี้ยไปคูณกับน้ำหนักเนาะของปัจจัยที่เราให้ความสำคัญ เสร็จแล้วเราก็จะได้ผลลัพธ์ว่าเห็นปะ300 กับ 293 เพราะฉะนั้นฉันจะตัดสินใจเลือกทางเลือก A ค่ะ เพราะว่ามันให้คะแนนที่ดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการตัดสินใจที่ครูเนยสอนไว้นะคะ ในวิชาการตัดสินใจคอร์สที่ชื่อว่า Journal Your Life Design Your Success ใครที่อยากลงลึกอยากไปต่อ อยากมีเป้าหมาย อยากเรียนรู้วิชาตัดสินใจ การทำตนให้คนรัก คุณไปเจอกันได้ในคอร์ส Journal Your Life Design Your Success นะคะ